ให้เราเปิดมาดูพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะในหนังสือสดุดีบทที่23นะคะนี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่คริสเตียนหลายคนสามารถที่จะหลับตาท่องได้เรียบร้อยแล้วโดยเฉพาะข้อ1ข้อ2มักจะเป็นข้อที่เราท่องได้แม่นเลยก็คือว่าพระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงกระทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสดพระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ แล้วก็ไปเรื่อยๆนะคะแต่ข้อหนึ่งที่วันนี้อยากจะให้เราดูการท่องข้อพระคัมภีร์ได้ถือเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ายิ่งเราจำได้มากแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่พระวิญญาณจะสามารถนำมาย้ำเตือนให้กับเราได้และจะทำให้เราสามารถรำลึกได้และเมื่อเราต้องประสบกับเหตุอันใดก็แล้วแต่เราสามารถที่จะมีข้อพระคัมภีร์เหล่านี้มาช่วยได้แต่หากจำไม่ได้แบบเป๊ะ ว่ามันอยู่บทนี้ข้อนี้อยู่หน้านี้อยู่เล่มนี้ ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรตราบใดก็ตามที่เมื่อเรารู้ข้อพระวจนะเราจำให้ได้ก่อนว่าข้อนั้นตามบริบทพูดว่าอย่างไรไม่จำผิดๆอย่างเช่นไม่จำว่าเงินคือมูลรากของความชั่ว แต่จำให้ถูกว่าความรักเงินคือมูลรากของความชั่ว อยู่บทไหนข้อไหนอาจจะจำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่จำให้ถูกต้องว่าพระวจนะกล่าวว่าอย่างไร ข้อที่อยากจะให้ดูวันนี้นะคะคือข้อ6 ข้อ6ได้เขียนเอาไว้ว่าแน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไปตลอดวันคืนชีวิตของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าสืบไปเป็นนิจ นี่เป็น สิ่งที่ถ้าเราใช้เวลาในการตรึกตรองมากขึ้นเรื่อยๆเราจะรู้ว่าเป็นข้อที่เราทุกคนต่างอยากได้ เราทุกคนอยากจะให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราหนึ่งคือ ถ้าเกิดว่าเรามีความดี และความรักมั่นคง ของพระเจ้าติดตามเราไปตลอดวันคืน ชีวิตของเราจะสามารถจะฝ่าฟันผ่านพ้นปัญหาที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างง่ายดาย พระเจ้าไม่เคยสัญญานะคะว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนชีวิตจะไม่เจอปัญหาแต่ว่าพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นบำเหน็จให้พระองค์เป็นกำลังให้ถ้าขอสติปัญญาพระองค์ก็จะมอบให้ข้อนี้บอกว่าความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะติดตามไป ความดีของพระองค์มีอะไรบ้าง 1,800,000 ประการที่เราจะพูดได้ ความดีของพระองค์ทำให้เราได้กลับใจใหม่ความดีของพระองค์ทำให้พระองค์ไม่ได้มองว่าเราคือสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นแต่พระองค์คือผู้ที่อยู่สูงสุดยิ่งใหญ่เกรียงไกรจนไม่อยากจะเหลียวแลเราแต่พระองค์ให้เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพระองค์ และไม่ได้ให้เข้ามาเพื่อเป็นข้าทาสบริวารแต่ความดีของพระองค์นำให้เราได้มาเป็นลูกของพระองค์อยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับพระบุตรของพระองค์ความดีของพระองค์ทำให้พระเยซูคริสต์ทรงยอมสละทั้งหมดเพื่อที่จะลงมาบนโลกนี้และไม่ใช่แค่มาเพื่อทำงานให้มันจบๆไป แต่มาเพราะรักเราแต่ละคนจริงๆพระองค์เห็นหน้าเราแต่ละคนจริงๆและพระองค์คำนึงถึงเราจริงๆนั่นคือความรักที่พระองค์มีให้กับเราและด้วยความรักนี้หากวันใดเราทำผิดทำพลาดความรักของพระองค์ก็จะอภัยให้กับเรา ความรักของพระองค์จะช่วยให้กำลังใจเราเมื่อเราดำเนินตามทางของพระองค์แล้วเผลอสะดุดล้มลง ทำพลาดแต่พระองค์จะช่วยให้เราลุกขึ้นมาใหม่และความรักของพระองค์ก็จะให้กำลังใจเราเพื่อที่เราจะสามารถมุ่งมั่นก้าวต่อไปได้อีก ความรักของพระองค์มีแต่จะให้กับให้เป็นความรักที่จะยั่งยืนต่อไปอีกนานแสนนานไม่ว่าวันนี้เราจะทำตัวได้ดีจนพระองค์ยิ้ม หรือถ้าวันนี้เราทำพลาด และเรารู้สึกอยากเบือนหน้าหนีตัวเราเอง อับอายขายหน้าตัวเองแถมเรามีเพื่อนที่เราไม่ได้รักแต่ชอบอยู่ข้างๆเราช่วยซ้ำเติมเราอีก คอยบอกเราอยู่เสมอว่านั่นแหละเป็นยังไงล่ะยังน้ำหน้าอย่างเธอพลาดอีกแล้ว พลั้งอีกแล้วทำอย่างนี้อีกแล้ว ในขณะที่มันมีใครบางคนที่พยายามจะ กดดันเราให้เราเนี่ยตกต่ำลงเรื่อยๆแต่ความรักของพระองค์จะคอยพยุงเราขึ้นและความรักนี้ติดตามไปตลอดวันเวลาในชีวิตของเรา พระคัมภีร์บอกเราว่าไม่มีอะไรที่จะ แยกเราออกจากความรักของพระองค์ได้แม้กระทั่งตัวเราเอง วันหนึ่งเกิดอะไรก็ไม่รู้แหละ ความคิดบ้าๆบอๆเข้ามาในหัวตัดสินใจไม่เอาแล้ว วันนี้ไม่ไปโบสถ์ วันนี้ฉันจะไม่อธิษฐานอีกต่อไปแล้ว จากวันนี้ฉันจะไม่สรรเสริญพระเจ้าอีกต่อไปแล้ว ในขณะที่เรางอนพระองค์ในขณะที่เราโกรธเคืองในขณะที่เราตัดสินใจอย่างอื่น แต่ความรักของพระองค์ยังอยู่ตรงนั้นด้วย และพระองค์ไม่ปล่อยเราไปง่ายๆ พระองค์ไม่ยอมละมือจากเราแน่ๆพระองค์รออยู่ว่า เดี๋ยวจะเอาความดีของพระองค์ไปชักนำไปช่วยดึงกลับมานี่คือความรักความดีที่พระองค์มีให้กับเราพระองค์ต้องการที่จะให้เราอยู่ใกล้อยู่เสมอดังนั้นหากมีคนไหนพูดถึงความดีของพระเจ้าในรูปแบบอื่นพูดถึงความรักของพระเจ้าในแบบที่พระเจ้ารักไงพระองค์ก็เลยหักขาซะเพราะว่าเธอเนี่ยชอบไปเที่ยวบางที่ พระเจ้าเผาบ้านทิ้งเพราะเธอไม่รู้จักกับบ้านกับช่องบ้างไหนๆก็ไม่อยากกลับก็ไม่ต้องไปอยู่มัน ไม่ว่าใครจะพูดถึงความรักความดีของพระเจ้าในรูปแบบอื่นใดที่ไม่ตรงตามพระลักษณะของพระองค์เราไม่เชื่อตามนั้นเพราะความรักและความดีของพระองค์ประเสริฐยิ่งกว่าความรักความดีของพ่อบนโลกใบนี้ พ่อบนโลกใบนี้ที่ว่าดีที่สุดเท่าที่คุณจะหามาได้ไม่ว่าบุคคลนั้นจะดีขนาดไหน พระบิดาของเราประเสริฐกว่านั้นเยอะพระองค์ยังดีกว่านั้นอีกเยอะดังนั้นความรักความดีของพระองค์ความรักแบบที่มั่นคงด้วยพระคัมภีร์บอกจะติดตามเราไป หากเราอยากให้สิ่งเหล่านี้ติดตามเราไป ไม่ใช่เรื่องยาก 1. รับความรอด สอง เราอย่าลืมแค่นั้นเอง ความรักและความดีของพระองค์ติดตามเราไปอยู่เสมอแน่ๆแต่ว่าความรักและความดีของพระองค์จะสามารถฉายส่องและทำงานในชีวิตของเราได้มากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับการรับรู้ของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับพระองค์ เหมือนกับเวลาที่คนบางคนพยายามทำดีให้กับอีกคนหนึ่งเขาทำไปเรื่อยๆ ฟากที่ทำรู้ตัวอยู่ว่าทำ ฟากที่รับไม่ได้รู้เลยว่าเขากำลังทำดีให้กับเรา บางครั้งเมื่อ คุณแม่ บอกให้เราล้างจาน เรารู้สึกว่าใช้งานอยู่นั่นแหละ ในขณะที่แม่กำลังสอนให้ลูกรู้ว่าการล้างจานให้สะอาดเป็นยังไงต่อไปเมื่อไปเจอคนอื่นไปทานอาหารบ้านคนอื่นใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นเขาจะได้ชื่นชมในตัวลูกลูกจะได้เป็นพรให้กับคนอื่นได้แต่ลูกกลับมองว่าแม่ขี้เกียจทำละสิ มีลูกเอาไว้ใช้งาน คนที่ทำดีเขารู้ตัวอยู่ว่าเขากำลังทำอะไรในขณะที่ คนที่ถูกสอนถูกสั่งบางครั้งอาจจะไม่รู้ตัวความรักความดีของพระเจ้าอยู่ตรงนั้นความรักมั่นคงของพระองค์จะดำรงอยู่เป็นนิจจะอยู่ช่วยเหลือเราพยุงเราผลักดันเราให้เราก้าวไปสูงขึ้นเรื่อยๆพระองค์ต้องการที่จะโอบอุ้มเราและปกป้องเรา เรารับความรักจากพระเจ้าได้แม้กระทั่งคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ให้ฝนตกลงมายัง ทุ่งนาของคนที่ชอบธรรมและคนอธรรม พระองค์อวยพรให้กับคนที่ชอบธรรมและคนอธรรมคนที่เชื่อพระองค์ก็ได้รับอากาศหายใจ คนที่ยังไม่เชื่อพระองค์พระองค์ก็ยังให้อากาศหายใจ คนที่เชื่อพระองค์แล้วเมื่อทำดีเขาได้รับผลดีกลับมาคนที่ยังไม่เชื่อในพระองค์เมื่อเขาทำดีเขาก็ได้รับผลดีกลับเข้ามาเพราะพระองค์ต้องการที่จะทำดีให้กับทุกคนให้มากที่สุดแต่เมื่อเราเป็นลูกของพระองค์โอกาสที่เราจะได้รับมากกว่าคนอื่นที่ยังไม่เชื่อพระองค์มีมากกว่าแน่ๆแต่นอกเหนือจากนั้นเราจำเป็นต้องรับรู้พระคัมภีร์บอกเอาไว้ว่าอับราฮัมสอนลูกหลานเป็นประจำอยู่สม่ำเสมอถึงความดีของพระเจ้า พูดถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้ แต่ละคนที่ดำเนินอยู่ในเส้นทางของพระองค์มั่นคงและใช้ความเชื่อแบบที่เข้มแข็งมากขึ้นเรื่อยๆได้ สมัยก่อนคนที่อยู่ในยุคที่ไม่มีพระคัมภีร์หรือว่าไม่สามารถที่จะหยิบพระคัมภีร์เป็นเล่มเล็กๆขึ้นมาได้ง่ายๆอย่างนี้ไม่มีนักเทศน์มายืนตามจุดต่างๆที่ต่างๆเพื่อแบ่งปันพระวจนะเขาก็มีความยากลำบากในการที่จะเชื่อมั่นในพระเจ้า เชื่อวางใจในพระองค์เป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายสำหรับคนเหล่านั้นเพราะเขาไม่ได้อ่านเป็นประจำอย่างเราแต่ในขณะเดียวกันเราอยู่ในยุคที่พระคัมภีร์ไม่เพียงแค่หาง่ายเท่านั้นสามารถเอามาไว้ในมือถือได้ด้วยซ้ำ แต่ก็ยากสำหรับเราไม่ได้แพ้เขาเลยที่จะเชื่อในความรักความดีความรักมั่นคงของพระองค์เพราะ มีสิ่งอื่นๆในโลกนี้ที่พยายามหันเหความสนใจของเราออกไปทำให้เราไปเชื่ออย่างอื่นไปคิดอย่างอื่นไปยอมรับฟังอย่างอื่นด้วยดังนั้นหากเรายอมจะยอมสละทุกอย่างวางลง และทุกๆวัน แม้จะเริ่มต้นเพียงแค่5นาที10นาทีแต่นิ่งรับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้า นับพระพรตื่นขึ้นมา ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ลูกยังมีลมหายใจ ขอบคุณพระองค์ที่สุขภาพร่างกายลูกแข็งแรงขอบคุณพระองค์ที่ ถ้าตอนนี้สุขภาพร่างกายของลูกมีเหตุขัดข้องประการใดลูกรู้ว่าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์และความดีของพระองค์พระคริสต์ได้ยอมรับแบกบาปเอาไว้บนพระองค์แล้วยอมรับรอยบาดแผลเฆี่ยนตีไว้บนพระกายของพระองค์แล้วเพื่อให้ลูกหายอยู่ดีดังนั้นนี่คือพระพรที่พระองค์ประทานให้กับลูกในเช้าวันนี้ขอบคุณที่ลูกมีครอบครัวขอบคุณที่ ถ้าเกิดว่าลูกคิดว่าไม่มีใครรักลูกแต่ลูกมีความรักแบบพระองค์ความรักที่แน่นอยู่ข้างในที่ลูกมีมากพอจะให้คนอื่นได้ แล้ววันนี้ลูกจะออกไปเป็นพระพรให้กับคนอื่นด้วยเริ่มนับพระพรแต่ละวัน คุณจะได้รู้ว่าความรักของพระเจ้าความดีของพระเจ้าอยู่กับคุณอยู่เสมอและเมื่อคุณดำเนินตามนั้นเรื่อยๆไม่ยากเลยที่สิ่งดีๆต่างๆในชีวิตจะเริ่ม ไม่ใช่เข้ามานะคะแต่จะเริ่มเป็นที่ประจักษ์ให้กับชีวิตของคุณมากขึ้นหลายครั้งสิ่งดีๆที่พระเจ้ามอบให้พระพรที่พระเจ้ามอบให้มันอยู่ในมือมานานแล้วแต่เราไม่รู้ตัว เราไม่เห็นคุณค่าแต่เมื่อเราเริ่มนับพระพรเริ่มขอบคุณพระองค์เริ่มตระหนักว่าความดีและความรักมั่นคงของพระองค์จะอยู่กับเราตลอดเป็นนิจ และเมื่อเรารู้จักขอบคุณพระองค์อยู่เสมอ คุณจะเริ่มประจักษ์เลยว่าทุกอย่างที่คุณมีอยู่ในมือนี่คือพระพรและเมื่อเราเริ่มตระหนักแล้วว่านี่คือพระพรเราเริ่มมีความสุขเราเริ่มที่จะวางใจพระองค์ได้ง่ายยิ่งขึ้นเราเริ่มที่จะกล้าเป็นพระพรให้กับคนอื่นมากยิ่งขึ้น สิ่งต่างๆอื่นๆอีกมากมายจะก้าวเข้ามามันจะเริ่มทยอยเข้ามาเพราะว่าเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีเราขอบคุณเป็นเรามีความสุขใจและเราวางใจพระองค์เมื่อเราวางใจพระองค์เรารู้ว่าเราไม่ขัดสนแน่ถ้าพระองค์ทำงานในใจให้เรามอบอะไรให้กับใครเรารู้ว่าให้ไปเลยเดี๋ยวพระองค์เพิ่มเติมให้เองเมื่อพระองค์ให้ง่าย และเราเชื่อฟังง่ายๆ เราเต็มใจง่ายๆให้ออกไปง่ายๆพระองค์ก็เพิ่มให้มากขึ้นอีกเพื่อที่เราจะสามารถเป็นช่องทางเป็นท่อพระพรส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆอีกมากมายชีวิตการเป็นคริสเตียนเป็นชีวิตที่มีแต่ได้กับได้ ทั้งได้รับพระพรและได้เป็นพระพรทั้งได้เป็นลูกที่พระองค์พอพระทัยและได้รับใช้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ชีวิตของเรามีแต่ได้เปรียบเหนือกว่าคนอื่นๆอีกมากมายดังนั้นใช้ชีวิตของคุณอย่างคุ้มค่าที่สุด รำลึกถึงความรักความดีของพระองค์ที่มีในชีวิตของเราและเราจะรู้ว่าการดำเนินชีวิตในแบบที่ไม่ใช่แค่เราเท่านั้นที่ได้รับพระพรแต่เรายังช่วยให้คนอื่นได้รับพระพรยังช่วยให้คนอื่นกลับใจจากเส้นทางของเขาและมาวางใจในพระองค์ด้วยมันดีมากขนาดไหนวันหนึ่งเมื่อเราขึ้นไปบนสวรรค์เราจะได้รู้สึกว่า นึกว่าสวรรค์มันเล็กก็เลยไม่กล้าประกาศกลัวว่าที่จะเต็มแต่เราจะได้รู้ว่าใหญ่เหลือเกินมีที่มากพอสำหรับคนทั้งโลก และเราจะดีใจเมื่อคนทั้งโลกขึ้นไปบนนั้นเพราะว่า เมื่อคุณขึ้นไปบนนั้นมันไม่มีความบาปคนที่เคยไม่น่ารักเขาน่ารักเหลือเกิน ข้างบนจะมีแต่ความสุขมีแต่ความดีคุณจะไม่รู้สึกไม่ถูกชะตากับใครคุณจะไม่รู้สึกเหม็นขี้หน้าใครคุณจะรู้สึกแค่ว่า the more the merrier ยิ่งมีมากขึ้นยิ่งมีความสุขมากขึ้นปาร์ตี้ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งมันขึ้นได้ร่วมสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงที่ดังกระหึ่มมากยิ่งขึ้นทุกอย่างบนนั้น จะดีเหลือเกินถ้าเราได้มีโอกาสเปลี่ยนตรงนี้รับรู้ตรงนี้และช่วยนำคนอื่นไปด้วยกันให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับความรักความดีพระเมตตาของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงสอนให้เราได้รู้ว่า พระองค์ทรงมีความดีที่จะให้ติดตามไปตลอดชั่ววันเวลาในชีวิตนี้ของเราเราขอบคุณที่ความรักมั่นคงของพระองค์จะดำรงอยู่เป็นนิจและติดตามชีวิตของเราไปตลอดอย่างเสมอและเราจะไม่เป็นเพียงผู้ที่รับพระพรจากพระองค์รับความรักและความดีของพระองค์และเพิกเฉยแต่เราจะเป็นคนที่ตระหนักอยู่เสมอว่าพระองค์ทรงรักเรามากขนาดไหนทรงมีความดีและทรงประทานความดีในรูปแบบต่างๆให้กับชีวิตของเราอย่างมากมายมากขนาดไหนและลูกขอบคุณที่เมื่อเราตระหนักได้แล้วเราจะรู้สึกมีใจขอบพระคุณพระองค์มากยิ่งขึ้นและเราจะอยากนำเอาความรักความดีของพระองค์ออกไปแจกจ่ายไปแบ่งปันไปเป็นพระพรให้กับคนอีกมากขึ้นเรารู้ว่ายิ่งเราทำมากยิ่งขึ้น เราช่วยคนอื่นมากยิ่งขึ้นคนอื่นได้รับพระพรผ่านทางเรามากยิ่งขึ้นคนอื่นได้รับความรอดผ่านทางการดำเนินชีวิตและการเป็นพยานของเรามากยิ่งขึ้นพระองค์ก็ยิ่งมีความสุขมากยิ่งขึ้นและความสุขของพระองค์คือความสุขของเราขอบคุณที่พระองค์ทรงใช้เราทั้งหลายในการเป็นตัวแทนที่ดีของพระองค์เราขอบคุณที่เราได้รับเกียรติอันสูงส่งนี้และเราจะไม่ทำให้พระองค์ผิดหวังเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เปลี่ยนแปลงเราใหม่เราจะมองเห็นว่าความรักความดีของพระองค์ทำให้เราได้มี ความคู่ควรในการที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนเป็นลูกของพระองค์มากยิ่งขึ้น เราขอบคุณพระองค์ที่วันนี้จะเป็นวันที่เราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์ในชีวิตของเราและเราจะได้เห็นว่าพระองค์ทำงานผ่านทางชีวิตของเราอย่างมากมายและทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เพื่อให้พระเกียรติและคำสรรเสริญเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียวลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน